สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะสตาร์ทรถมาเป็น Daylight Two Step นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็น Two Step นะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่ค่ะ โอเค ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED นะคะ ไฟต่ำค่ะ projector ทางลานทุกตัว เป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ ไฟสูงค่ะ โอเค ปล่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ โอเค แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ ไม่สว่างนะคะ ลูกค้าได้เข้ามาปรับเปลี่ยนติดตั้งเป็นชุด projector BI-VOX 9.1 นะคะ พร้อม bollard EMC นะคะ เป็น bollard ตรงรุ่นนะคะ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะคะ แล้วก็ Daylight Two Step นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ